ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกบอีกแล้วนะคะ วันๆไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆเดินออกมาแค่หน้าบ้าน <laughs> ระเบียงบ้าน ให้นั่งให้ดูนก เพื่อนๆนกกลับมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะนกกลับมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ ทางเดินนะคะเพื่อนๆดูดีสกปรกอีกแล้ว กลับมาสกปรกเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ ขี้นกเต็มเลย ตาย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  เขาเพิ่งล้างทำความสะอาดไปไม่นาน กลับมา เต็มเหมือนเดิมอีกแล้วเจ้าค่ะดูดิ มาเพื่อนๆกบมาให้เพื่อนๆดู กบว่าที่นี่อากาศร้อนเพื่อนๆดูสิกลีบดอกไม้ของกบ ตอนนี้กบให้สามีของกบเอาเข้าไปในบ้าน เพื่อนๆดูสิคะ กลีบของเขาเป็นแบบนี้ เหี่ยว เนี่ยกบจะให้เพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆอันนี้เป็นสีส้มนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูดิ เนี่ยกลีบนี้ทำไมจะเหมือนจะเป็นสีชมพูยังไงไม่รู้เพื่อนๆ กบก็งง ไม่โฟกัสอีกแล้วหนูก็งงไม่เข้าใจเลย เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ กลายเป็นสีชมพูได้ยังไงกบก็ไม่เข้าใจ อันนั้นดอกอันนี้สีส้ม หรือว่าเราจะต้อง รอดูตอนที่เขาบาน อากาศร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ไม่ได้ร้อนถึงขนาด แต่แดดที่นี่แรง ใบเขาจะเหี่ยวแล้วอ่ะเพื่อนๆกบก็กลางคืนกบเขาเอาเขาสามีกบก็เอาออกมาแต่พอตกเช้าสายๆหน่อยก็ จะเอาเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูสิ แต่กบมองแล้วเขาเหมือนจะเป็นสีชมพูเนาะ แต่รอให้เขาบานดูซิว่าเขาจะเป็นสีอะไร กบก็ไม่มีอะไรถ่ายค่ะเพื่อนๆนอกจากทำอาหาร วันก่อนเขามาทำความสะอาดสระน้ำ ตอนนี้อากาศเริ่มที่จะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปเล่นน้ำในสระได้ แล้วตอนนี้น้องเป็ดก็หายไปแล้วนะคะ พ่อบ้านไปไหนคะพ่อบ้าน ไปทิ้งขยะค่ะ สามีกบไปทิ้งขยะ
ทีมันก็หาเมนูยากนะคะ เป็น
<laughs>
จะอะไรกันอย่างนี้เนาะมากนะคะ เหลือก็
วันๆไม่มีอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆกบอ่ะ ไม่ถ่ายนก ถ่ายอาหาร <laughs> ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วออกไปไหนก็บ่ได้ ออกไปไหนก็บ่ได้ ถ่ายนกไปเลย แล้วก็ถ่ายดอกไม้ไปเลย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรเลย คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยเอาดอกไม้มาให้เพื่อนๆช่วยกันพิจารณาเหมือนกบเหมือนที่กบคิดไหมว่าทำไมเขาเป็นสีชมพูอ่ะ หรือว่าต้องรอให้เขาบานก่อนแล้วเขาจะรู้ว่าเป็น สีอะไร โอเคค่ะเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คนรับใช้มาแล้วค่ะ Hello, where you come from? <laughs>